โอเคครับผมแล้วสวัสดีทุกคนนะครับวันนี้กับผม QRITO นะครับเราอยู่กันกับเกม Dead by Daylight นะครับ part ที่สอง โอ้ย ตื่นเต้น อ้าวไอสัตว์ มี map ไม่โหลดด้วยวะคือต้องบอกว่าเกมนี้เนี่ยผมเล่นมาสักพักแล้วรู้สึกว่า bug อะไรก็มีค่อนข้าง ค่อนข้างเยอะอยู่นะครับ เป็น bug เป็นก็ไม่เชิง bug มันก็ bug ไอสัตว์มันก็ bug กันแหละนะคือประมาณว่าบางทีมันก็อยู่ดีมาเตือนผมว่า Steam Connection is offline ซะงั้นนะครับผมก็งงทั้งที่เน็ตอะไรก็ใช้ได้ปกตินะ เหมือนแมทเหมือนที่ผ่านมาเมื่อกี้ เมื่อกี้ก็แจ้งแต่ผมก็เลยไม่ไม่ไม่ไปกด exit กดอะไรมันก็มาเล่นได้ปกติมันก็งงเอาไอ้สัตว์จิ้มหายแต่ว่า ในระหว่างการเล่นเกมอยู่เนี่ยผมก็ไม่ค่อยจะเจอบั๊กหรอกนะไม่ไม่ค่อยไม่ค่อยมีเท่าไหร่ จะเป็นที่ตอนหน้าเมนูซะมากกว่านะชิบหายเอ้ย อุ้ยอุ้ย มันเห็นกูไอ้ฮะ เอ้าอะไรวะงง อะไรวะ เอ้าอะไรวะ what what เอ้า อะไรวะเนี่ย <laughs> อะไรวะ <laughs> งงเลยไอ้สัส ผมว่าไอ้นี่มันต้องเน็ตกากเครื่องกากแน่นอนเลยไอ้ตัว host เนี่ยเอาไอ้เหี้ยอะไรวะ งงเลยเนี่ยผมอะ แล้วมีคนหลุดด้วยนะฮะ
จำชื่อเขาคนนี้ไว้ให้ดีนะครับ
ชิบหายฮะนี่ปิงเท่าไหร่ห้องนี้ เพื่อนเร็ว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  Thank you ไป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  วู้สู่อิสรภาพ โอ้โหเหยื่อมากันพร้อมอ่าสัตว์ เลเวลหนึ่งหนึ่งตัวหกสิบกับสิบไอ้ไอ้เหี้ยนี่มันมิสเตอร์มาฟิม เล่นป่าเมื่อกี้นี่หว่า ไอตัวที่มันหลุดนะ โอ้เลเวลหนึ่งโอเค ที่จริงนี่เลเวลก็ไม่ได้บอกอะไรมากนะครับเอาจริงๆมันอยู่ที่ตัวคนมากกว่านะครับกดดีครับรออะไรครับเจ๊เราจะเปลี่ยนเสื้อผ้าอยู่นั่นแหละนะฮะ เยี่ยม เฮ้อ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 มาดูกันว่าผมจะเป็นผู้ล่าที่ดีได้หรือเปล่านะครับ ครอกเลยนะอันดับแรก โอ้กูเกลียดด่านนี้ นะฮะ <laughs> ตอนนี้วิสัยมันบดบังมากๆแต่ว่าสำหรับคนมันก็ยากอยู่ยากเหมือนกันนะครับด่านนี้ เอา ไม่รู้ตัววิ่งผ่านกูด้วยยัดเค เอาไปไหนแล้วอะ อ่าเอาคนนั้นดีกว่า เฮ้ยจะไปไหนจ๊ะสาวน้อย จะไปไหนจ๊ะสาวน้อย เอาสาวน้อยไปไหนแล้ววะ อ่าเห็นแล้ว เห็นแผ่นหลังแล้ว อ้าวไม่มีเว้ย อยู่ไหนจ๊ะ แล้วด่านนี้เนี่ยมันรู้สึกว่าเวลาเราเดินแล้วมันจะแบบ หญ้ามันสะบัดนะ คนก็จะรู้อีกว่าเราแบบเดินมาแถวนี้อะไรอย่างงี้นะ โอเค มึงยออย่างงี้ใช่ไหม อ๋อ ว่าไงจ๊ะน้องสาว น้องสาว อยู่ไหนแล้ววะ อ้าว จะไปไหนจ๊ะน้องสาว เฮ้อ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 เลย ผมนี่แบบ อ่า เอาแถวๆนี้แหละแท่นประหารไม่ต้องเอาไปมากมาย ให้มันไกล ตรงนี้เลย เดี๋ยว ผมไม่นี่ก่อน เอาไม้ตรงนี้ออกก่อน จะมีใครมา อ้าวมีคนมา ช่างเขาช่างเขา โอเค อ่าถึงเวลาไล่ล่า เพิ่งเจอแค่สองคนเองนะ คนที่เหลืออยู่ไหนหนอ อ้าวไอสัตว์ โดนดิมึง โดนดิมึง อ้าวโดนดิมึง <laughs> รู้ทันเว้ยว่าจะกระโดดลงมา รู้ทันนะจะบอกให้ รู้ทันนะ <laughs> จะไปไหน นี่เชื่องช้าเกินไปแล้วเฮ้อเฮ้อเฮ้อ ไอพวกนั้นก็บาดเจ็บกันหมด เอาแท่นประหารใกล้ๆตรงนี้หน่อยนะ จะได้เห็นง่ายๆ อ่าแขวนไป เอ๊ะ เอ้ยรอกูรอคนมาอยู่เนี่ย จะมีคนมาช่วยไหมคุณว่า อ้าว มันไม่ให้ใครมาช่วยเลยเหรอ นี่ไม่เปิดโอกาสให้เพื่อนได้มาช่วยเลยเหรอ เขาไม่สู้ชีวิตเลย อ้าว ใกล้ๆนี่เองนี่หว่าไอสัตว์ จะไปทางไหนได้โด อ่าฮ่าฮ่าจ้าเอ๋เอาไอสัตว์แหลก เอาไอสัตว์แหลก ชิบหายไอเชี่ยมิสเตอร์มัฟฟินอีกแล้วเหรอวะ โอ้อะไรวะ ไอมิสเตอร์มัฟฟินแม่งหลุดอีกแล้วอ่ะไอเชี่ยนี่เน็ตกากแน่เลยอะ ไม่เน็ตก็คอมกากอะ แม่งหลุดเลยอะมาดู ผมนี่ตามไม่ทันเลยเมื่อกี้เฟรมเหลือหนึ่งฮะคิดดู กระตุกเชี่ยๆเลย ยังไม่รู้ตัวอีก <laughs> เออ เอา ไปไหนแล้ววะ กรรม เมื่อกี้ผมกำลังตกใจครับ นึกว่ามันขึ้นเมื่อกี้ survival file มันอ่าน survival file นี่หว่า ไม่ใช่ ความสนุกมันอยู่ตรงไหนรู้ไหมฮะ มันอยู่ตรงที่แบบว่าเรารู้ว่าเราถือไพ่เหนือกว่านะครับ แต่เราอย่าประมาทนะครับ เพราะว่ามันมีช่องทางหลบหลีกได้อีกหนึ่งทางนะครับ ก็คือไอ้ตรงประตูแบบกระโดดลงไปเลยประตูลับอะครับ ถ้ามันหาเจอนะ เนี่ยแม่งอยู่ตรงเนี้ยประตูลับไอสัตว์ เอ้า ไม่เคลื่อนไหวเลยเหรอ อ้าว เห็นแล้ว ทีนี้แหละจะไม่ให้พลาด เอ้ย จะไปไหนเหรอ น้องสาว นี่อีสัตว์ คิดว่าจะหนีพ้นเหรอ คิดว่าจะหนีพ้นเหรอ ฮะ คิดหนี จับมา ทำให้เรื่องมันจบไปซะ <laughs> ไอสัตว์ทำไมสะใจจัง ฮ่าฮ่าฮ่า ฮ่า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  สบายใจ อ้าว เอเอเอ และข้าก็เป็น ผู้ล่า <laughs> ไม่มันชิบหายเลย Merciless Victory มันแปลว่าชัยชนะที่ไร้ความปราณีอะไรอย่างงี้พอครับ ไม่แน่ใจ Merciless ว่ามันมัน Mercy แบบอันเดียวกันหรือเปล่า โอเคนะครับสำหรับ part ที่สองนะจบเท่านี้ก่อนนะฮะไว้เจอกันใหม่ part หน้านะครับ วันนี้ก็สวัสดีนะครับ บ๊ายบาย เย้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  โอ้ยรู้สึกดี